เป็นยังไงบ้างคะ
ครับส่วน
กับ ซีรีส์เรื่องทวง
ก็ต้องบอกว่าเป็นอีกหนึ่งซีรีส์นะครับเข้มข้นที่กำลัง
เข้มข้นอยู่
on air อยู่ในตอนนี้เลยนะครับกับทางช่องโมโนนะครับตอนนี้ก็ลงโมโนแม็กแล้วก็ไปที่ไหนบางทีก็ แบบต้องหันอะโดมโดมโดม อ้าวโดมไหนอะไรเงี้ยพอไปมาอ้าวเรานี่หว่า <laughs> ในซีรีส์เรื่องทวงเราชื่อโดมไงวันนี้ทุกคนเรียกว่าโดมโดมโดมเงี้ยก็ เนี่ยโดมเล่นเป็นโดมเงี้ยคือจะ stun นิดนึงไงเพราะว่าเอ๊ะผมไนกี้นะอ๋อก็เลยอ๋อพูดชื่อในเรื่องของซีรีส์ครับก็ดีใจที่คนจำได้ครับแล้วก็บอกว่าโห เอาใจช่วยทุกคนเอาใจช่วยนะครับเพราะว่าเป็นอีกหนึ่งซีรีส์กับทางช่องโมโนที่เดือดจริงๆนะครับเพราะก็มันเป็นเหมือนซีรีส์ที่ถูกตั้งคำถามว่า ความยุติธรรมมีจริงหรือเปล่าความยุติธรรม มีจริงใช่ไหมอย่างเงี้ยครับเพราะว่ามันก็ถูกแบ่งกันอยู่แล้วว่าโอเคบางคนก็เชื่อว่าเอ้ยความยุติธรรมมันมีอยู่จริงแต่มันก็จะมีอีกฝากหนึ่งที่แบบไม่อะฉันเจอมาความยุติธรรมมันไม่มีจริงอะไรอย่างเงี้ยฮะแล้วก็กลายเป็นว่า ในตัวเรื่องเนี่ยที่ผมไนกี้ไปรับ บทบาทก็คือโดมเป็นนักข่าวที่มีแฟนแบบ เรากำลังจะแต่งงานกันอะ happy ending มากแต่สุดท้ายแฟนวันที่เราขอแฟนแต่งงานเรียบร้อยแล้วสุดท้ายแฟนไปปาร์ตี้สละโสดกลับไปเจอผู้มีอิทธิพล4คนรุมข่มขืนโอ้โหชีวิตที่กำลังแบบเบ่งบานชีวิตที่กำลัง แบบสวยหรูอะคือกะว่าโดมนี่กะว่าจะสร้างลูกสักแบบโหลนึงอะจะไว้เป็นแบบฟุตบอลนักฟุตบอลอะ
อืม
<laughs> สุดท้ายแบบปึ้ง เหมือนฟ้าผ่าลงมาครับ
ชีวิตเปลี่ยนเลยอืม
เหมือนฟ้าผ่าลงมาว่าเฮ้ย ฉันเกิดอะไรขึ้นเนี่ยชีวิตเกิดอะไรขึ้นกับตัวฉันแล้วก็ต้องการที่จะสู้ด้วยความยุติธรรมโอเควันนี้มันเกิดขึ้นแล้ว เราจะต้องสู้ฉันเชื่อว่าความยุติธรรมมีอยู่จริงสุดท้ายก็โดนเตะตัดขาหมดนะครับว่าความยุติธรรมแบบ ครับก็ถูกเหมือนโดนเตะตัดขาตลอดนะครับแล้วก็ กลายเป็นว่า ความยุติธรรมมันมีจริงหรือเปล่าตัวเราเองตัวเราพระเอกในเรื่องก็จะถามตัวเองว่าเฮ้ยมันมีจริงใช่ไหมเนี่ยสุดท้ายเราโดนทุกคนแบบผู้มีอิทธิพลแบบว่า จัดการหมดเลยอ่ะให้แบบว่าให้คดีนี้มันไม่คืบให้คดีนี้มันไม่โอเคอย่างเงี้ยครับมันก็เลยกลายเป็นว่ามันเป็นอีกหนึ่งซีรีส์ที่สะท้อนสังคมเหมือนกันนะครับว่า บางคนกลับรู้สึกว่า ใช่ความยุติธรรมมันมีมันดีอะไรเงี้ยแต่บางคนกลับมองว่าแต่ทำไมมันช้าจังเลยกับความยุติธรรมที่มันเกิดขึ้นแบบทุกคนอยากเรียกร้องนะแล้วมันก็ทำให้ถูกตั้งคำถามว่า เราอยากจะทวงอะไรไหม ถูกไหมครับทุกคนมันต้องมีเรื่องที่ต้องทวงไงผมว่าเอ้ยซีรีส์ชื่อทั้งชื่อซีรีส์เรื่องนี้มันก็ดีอยู่แล้วว่าเฮ้ยทวงสั้นๆเลยนะทุกคนบอกว่าทวงหนี้ <laughs> ใช่ไหมทุกคนจะนึกถึงคำว่า สิ่งที่ตัวเองอยากทวงไงบางคนก็อยากทวงความรัก บางคนก็อยากที่จะทวงความสัมพันธ์กับคนที่เรารักถูกไหมครับบางคนก็อยากจะทวงของเฮ้ยแกยืมของฉันไปแกยังไม่ได้คืนเลยนะฉันก็อยากที่จะทวงอะไรอย่างเงี้ยฮะมันก็เลยกลายเป็นว่าทุกคนอยากทวงครับ
ก็เป็น feedback ของละครที่แบบคนสนใจติดตามต่อเนื่องเลยเนาะ
ครับเราก็ดีใจตรงนี้นะครับว่าทุกคนมี feedback ที่ดีนะครับแล้วก็อยากที่จะติดตามคือผมเห็นคอมเมนต์บางคอมเมนต์ที่บอกว่าเฮ้ยอยากที่จะดูต่อไปอ่ะอยากที่จะติดตามทำไมยังไม่มาเลยเงี้ย
อืม
Fast Track ดูได้เท่านี้เองเหรออะไรอย่างเงี้ยมัน happy ครับ happy กับสิ่งที่คนแสดงว่าคนดูชอบแล้วคนอื่นบางคนก็บอกว่าโหฉันเสียน้ำตาให้เธอเยอะมากเลยนะฉันเอาใจช่วยเธอนะ <laughs> เธอจะต้องฝ่าฟันไปได้แบบโอเคแสดงว่าดูจริง
กับน้องโมเป็นไงเล่นกันเข้าขาดีไหมคะ
ก็ต้องบอกว่า เข้าขาดีมากนะครับเพราะว่าเราได้เคยเจอน้องโมมาก่อนอยู่แล้วครับจริงๆต้องบอกว่า เคยเล่นละครด้วยกันมาก่อนหน้านั้นนะครับแล้วก็เราไม่คิดว่าวันหนึ่งในรอบเกือบจะ10ปีอ่ะ
อืม
เกือบจะ10ปีเราโคจรกลับมาเจอกันอีกหนึ่งครั้งอะไรเงี้ยครับก็กลายเป็นว่าเอ้ยได้กลับมาเจอโมอีกรอบหนึ่งก็ถามว่ามันก็เหมือนเดิมนะครับก็เข้าขากันนะครับแล้วเราก็มีอะไรเราก็คุยกันเหมือนเราเป็นมีความเป็นนักแสดงครับเราก็จะเอ้ยฉากนี้โมโอเคไหมได้โมได้อะไรเงี้ยเขาก็มีสปิริตในการแสดงของเขานะครับเราก็รู้สึกว่า
โอ้เขาก็เจอแรงกระแทกเยอะเนอะโดนข่มขืนโดนอะไร
โอ้โห ถูกครับผมก็คิดว่าไม่ว่าจะเป็นน้องแพรวนะแพรวเชอกับโมเนี่ยสองคนที่ต้องมาเล่นเป็นนางเอกของผมทั้งคู่เลยก็โหเจอแรงกระแทกเยอะคนที่มารับบทนางเอกก็ต้องไม่ธรรมดานะครับต้องมีความสามารถ ก็ซึ่งทางโมโนก็คัดเลือกนักแสดงคุณภาพอยู่แล้วครับ
อืมใกล้ใกล้ใกล้จบแล้วเหรอคะ
จริงๆต้องบอกว่าตอนนี้ ครึ่งเรื่องนะครับน่าจะประมาณครึ่งเรื่องนะครับแล้วก็ตอนนี้ก็ ทุกคนที่เคยทำอะไรไว้กำลังถูกชำระแค้นทีละคนทีละคนทีละคนก็แต่ก็อยากให้เข้าไปดูว่า สะใจแค่ไหนอะไรเงี้ยครับมันแล้วถ้าเป็นเราเราจะเลือกแบบไหนเนาะ ก็อยากให้ทุกคนเข้าไปติดตามนะครับทางช่องโมโนแม็ก จ้ะ
อืมมีผลงานอะไรอีกคะของ
ก็ตอนนี้ก็มีนะครับ แข่งบาสนะครับ T5T Basket Boy นะครับกับทางช่อง Workpoint ตอนนี้มีทางแข่งบาสด้วยนะครับก็ต้องฟิตหุ่นเหมือนกันต้องซุ่มซ้อมต้องอะไรหลายอย่างเหมือนกันครับผมก็ต้องเดี๋ยวต้องเริ่มเขาเรียกว่าซีซั่นแรกก็น่าจะเริ่มเมษายนนี้แล้วครับผมก็10
เป็นรายการเนาะ อืม
week
อืม
นะครับก็จะเอาดารากับทีมชาติไทยเป็นนักบาสทีมชาติไทยเนี่ยเอามาแข่งขันกันเอามาคละทีมกันก็จะมีทีมดำกับทีมขาวครับผมอยู่ทีมขาวก็จะมีหัวหน้าทีมก็คือพี่เต๋อฉันทวิทย์
อืม
ครับผมเป็นหัวหน้าทีมขาวที่เราอยู่นะครับอีกทีมหนึ่งทีมดำเขาก็จะเป็นหัวหน้าทีมก็จะเป็นพี่โอมค็อกเทล
อืม
โอ้โหบอกเลยว่า สูสีมากตอนนี้คือไม่รู้ว่าใครจะแพ้ใครจะชนะเพราะว่า ทุกคนไม่มีใครรู้ถูกไหมครับว่า หัวหน้าทีมเราสองคนเนี่ยเล่นบาสเก่งมาก
กระทิงก็อยู่ใช่ไหมกระทิงเล่นด้วย
รู้สึกว่ามีนะครับมีแต่ไม่แน่ใจว่าอยู่ทีมไหนครับผมมีเยอะเลย
โอ้
มีเยอะเลย
ก็สนุกนะคะเป็นแบบเกมเอ้ยเป็นรายการด้วยแล้วแข่งกีฬาด้วย
ใช่สนุกครับเพราะว่าทุกคนพอมันมาเป็นเกมกีฬาทุกคนเอาจริง ทุกคนซ้อมจริงจังทุกคนเล่นจริงไม่ใช่แบบว่ามายงยงอย่างคือเหนื่อยเลย
มีนัดไปซ้อมทีมป่ะคะ
มีครับมีไปซ้อมแล้วเหนื่อยมาก <laughs> บอกเลยว่าโอ้โห อะไรเนี่ย
จริงจังมาก
นี่มันแบบว่าผมจะไปเป็นทีมชาติแล้ว <laughs> เพราะว่าผมซ้อมกับทีมชาติไง
อืม
แล้วก็ดาราเราซ้อมกับทีมชาติ เดือดมาก <laughs> เดือดมากเขาไม่ออมให้เราเลยนะผมบอกได้เลยว่าปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บโอ้ดังดึงขึ้นแบบปุงปังปุงปัง
โอ้โห เวลาเราแข่งเราก็แข่งกับทีมชาติใช่ไหมในรายการ
ใช่ใช่แข่งกับทีมชาติด้วยครับ
อืม
ดารากับทีมชาติรวมกัน
อืม
แล้วมาแข่งกันผสมกันแล้วก็มาแข่งกันโอ้โหแล้วโค้ชก็เป็นโค้ชทีมชาติโอ้โหสุดยอดมากกลายเป็นว่าแบบ อีกแล้วไนกี้อีกแล้ว
โอ้เดี๋ยวเสร็จรายการก็เป็นนักกีฬาได้แล้ว
แต่การอาจจะไปเห็นผม แบบว่าไปแข่งบาสก็ได้นะอาจจะเป็นอีกหนึ่งอาชีพก็ได้ <laughs> เหนื่อยจริงๆครับแล้วก็แต่สนุกมากแล้วก็ได้ความเขาเรียกว่า ได้อีกแบบหนึ่งคนจะได้เห็นเราอีกมุมหนึ่งแล้วกันนะครับผมกับการเล่นกีฬาบาสครับผม
อืมแล้วมีละครอะไรอีกคะซีรีส์อะไร
แล้วก็ต้องบอกว่าตอนนี้มีละครอีกเรื่องหนึ่งนะครับกับทางช่องวันนะครับก็ตอนนี้ก็ยังบอกชื่อเรื่องไม่ได้นะครับเพราะว่ายังอยู่ในเป็นความลับอยู่นะครับแต่ว่าไทยทำอยู่ครับผมจ้ะ
เออเรื่องอะไรคะ
อืมค่ะเห็น
ก็เดี๋ยวได้ติดตามแน่นอน
ค่ะเห็นว่าปีนี้จะมีโปรเจกต์ต่างๆจะมีช่อง
อืม
YouTube จะทำธุรกิจส่วนตัวจะทำนู่นนี่นั่นปี 68 ทำอะไรบ้างคะ
เอาทีละอย่าง
ก็ต้องบอกว่าจริงๆ YouTube เนี่ยช่อง YouTube เนี่ยก็พูดคุยกับผู้จัดการกันมานานแล้วเนาะอะไรเงี้ยครับก็คิดว่าน่าจะก็อยากทำแหละครับแต่ว่าต้องเขาเรียกว่า รอความลงตัวหลายๆอย่างนะครับแต่ว่าคิดว่าปีนี้แหละปีนี้คงได้ทำนะเพราะเห็นผู้จัดการแบบว่าเขาก็คอย support เรานะครับคอยที่จะแบบว่าคอยเป็นหลังบ้านให้เราเงี้ยครับก็ต้องขอบคุณแหละ มีพี่ตูนดูแลอยู่นะครับเขาก็คอย support ให้เรานะครับก็ตอนปีนี้อาจจะได้เห็นกันว่าผมจะไปมีช่อง YouTube แล้วผมจะไปทำอะไร
เออเป็นช่อง YouTube เกี่ยวกับอะไรท่องเที่ยวหรือว่าอะไร
เกี่ยวกับอะไรยังไงหรือว่าแนะนำเรื่องเพศไหม <laughs> หรือจะดูพระดีหรือจะไปทางไหนดีหรือจะให้คำเตือนแผ่นดินไหวดี
โอ้ใช่
<laughs> อาจจะแจ้งเตือนให้เร็วเร็วกว่า <laughs> อะไร <laughs> ก็ไม่รู้นะครับผมก็อยากให้ทุกคนติดตามดีกว่าว่าผมจะไปทำอะไรนะครับแล้วก็อีกหนึ่งอาชีพจริงๆต้องบอกว่าจริงๆลงทุนทำอยู่แล้วนะครับที่บ้านก็ทำเรื่องของธุรกิจร้านแก๊ส อยู่แล้วคนไม่รู้ว่าทำธุรกิจร้านแก๊สแต่ทุกคนจะถามผมตลอดว่าเอ้ยทำไมแฮชแท็กใน IG ชอบมีไนกี้เด็กร้านแก๊สวะมันคืออะไรแต่จริงๆบ้านผมขายแก๊ส
อ๋อ
อ๋อ
หุงต้มปตทเนี่ยที่พี่ๆใช้กันตามบ้านนั่นแหละครับก็คือบ้านผมเนี่ย
อื ม
คือคอมวอ <laughs> เขาเรียกว่า
ร่ำวอร์ด
คร่ำวอดอยู่ในวงการนี้เลยนะครับแล้วก็อีกอย่างที่ทำก็คือห้องเช่าบ้านเช่า
อ๋อ
ครับผมมีห้องแถวมีบ้านเช่าอย่างเงี้ยครับก็มีอยู่แล้วนะครับก็คือแม่ก็ บอกอยู่แล้วว่า ถ้าธุรกิจ วงการบันเทิงไปไม่รอดให้กลับมาที่บ้านเดี๋ยวนี้เงี้ยกลับมาดูแลกันคือเขาชอบอยู่แล้วแต่ผมว่าชอบวงการบันเทิงผมต้อง
เออก็มาดูแลกิจการ
อ๋อ
บอกตรงๆเลยครับว่าผมชอบธุรกิจ เขาเรียกวงการบันเทิงแต่ว่าที่บ้านก็จะมีธุรกิจของเขาครับเพราะว่ามันไม่มีคนช่วยดูไงก็คือพ่อกับแม่ก็แก่ลงเนาะตอนนี้ก็มีพี่สาวแล้วก็มีน้องชายมาช่วย อย่างเงี้ยครับเขาก็น้องชายเขาก็เป็นวิศวะอยู่แล้วเขาก็มีงานของเขา
อืม
พี่สาวนี่ก็ วุ่นกับเลี้ยงลูกนะครับก็ต้องมาช่วยแม่ดูแลอะไรเงี้ยครับก็กลายเป็นว่า มันถ้าได้ผมกลับไปเสริมเนี่ยมันก็จะเต็มระบบไงแต่เราไม่
อืม เรามาอยู่ตรงนี้ตั้งหลายปีแล้วเนอะเราก็รัก
ได้ เรามาอยู่ตรงนี้หลายปีครับใช่แล้วเราก็รักแล้วเราก็ชอบตรงนี้เพราะว่าวันแรกต้องย้อนกลับไปว่าวันแรกที่ก่อนที่จะเดินเข้ามานี่ผมถามตัวเองนะว่าผมชอบอะไรกันแน่ผมชอบวงการบันเทิงไหมหรือผมจะไปทางไหนดีเพราะว่าผมเรียนจบวิทยาศาสตร์คอมพิวเตอร์
ตรงนี้แล้ว อ่าอ่า
ผมเรียนจบวิทย์คอมมาครับผมก็ต้องไปทางนั้นแต่ถามว่าสิ่งที่เรียนมากับสิ่งที่ชอบมันดันต่างกันมันดันสวนทางกันครับแล้วกลับกลายเป็นว่าเอ้าผมชอบการแสดง
อ่า สวนทางกัน
ผมถ้าย้อนกลับไปได้อยากไปเรียนนิเทศมากเลยครับตอนนี้ <laughs> อาจจะได้อะไรมากขึ้นอาจจะได้
จบนิเทศ <laughs>
มันก็เลยไม่ได้เขาเรียกว่าแต่ถามว่าเราก็กลายเป็นชอบไปแล้วเนาะแล้วก็เลยเอาความชอบตรงนี้นะครับก็เลยสู้ฝ่าฟันสู้มาเพราะว่าตอนแรกต้องบอกว่าครอบครัวไม่ได้ผลักดัน ไม่ได้ชอบครอบครัวอยากให้ผมรับราชการอะไรไปทางนั้นหรือว่าไม่งั้นก็มาค้าขายมาทำอาชีพที่บ้านเงี้ยครับแต่เราดันชอบวงการบันเทิงก็เลยสู้กัดฟันสู้ว่าเอาละฉันจะพิสูจน์ตัวเอง
อืมอืม อืม
<laughs> เหมือนชีวิตกัดฟันสู้ครับฉันจะพิสูจน์ตัวเองว่าให้พ่อแม่เห็นว่า ฉันชอบตรงนี้นะไม่ขอเงินที่บ้านเลย
อื
ไม่รับการ
ม
support ใดๆทั้งสิ้น <laughs> สู้ด้วยตัวเองจนวันนี้พิสูจน์ตัวเองแล้วว่า
<laughs> ก็มาได้ระดับหนึ่งแล้วนะเออ
ใช่ มึงเจ๋งนะ <laughs> อะไรเงี้ยแม่ก็ มึงเจ๋ง <laughs> ก็ไม่ขอครับผมไม่เคยขอเงินที่บ้านเลยนาน
อืม
มากแล้วอะไรเงี้ยครับ
อยู่มากี่ปีแล้วฮะ
เป็น10 กว่าปีแล้วนะเป็น 10 20 ปีอะ
10 กว่าปีแล้วเนาะ ก็ถือว่าเป็นนักแสดงอาชีพแล้ว
ครับก็ต้องบอกว่า อาชีพเป็นนักแสดงอาชีพเต็มตัวเลยครับผมก็ว่าไม่ได้คิดเรื่องอื่นนะครับแล้วก็มองว่าอาชีพตรงนี้ยังเป็นสิ่งที่เราชอบและเราตั้งใจอยู่เรา พร้อมที่จะ พัฒนาตัวเองตลอดเพราะเรามองว่าในหนึ่งบทบาทที่เรารับมาเราชอบมองว่าเรายังไม่เก่งเลยอะเรายังต้องพัฒนาอีกครับเหมือนเราเป็นน้ำที่ไม่เต็มแก้วเนาะเรามองว่าเฮ้ย เรามีจุดที่เราต้องพัฒนาอีก
อืม
เรา ทุกคนบอกว่าเฮ้ยไนกี้โอเคแล้วนะดีแล้วนะแต่เราเหมือนเรายังไม่พอใจมั้ง
อืม
เรารู้สึกว่าเฮ้ย บทบาททุกครั้งที่ได้รับมารู้สึกมันยาก
อืม
บางคนบอกว่า
ยังต้องเรียนรู้ตลอด
ใช่แต่ทุกคนจะชอบบอกว่าทำได้ทำได้ทำได้แต่เรารู้สึกว่าเฮ้ยมันเป็นอาชีพเนาะเราจะประมาทกับ ไม่ได้อะเราจะมาเล่นๆไม่ได้เราก็พยายามศึกษาหาความรู้หาความเข้าใจถามผู้กำกับบ้างไปศึกษาเพิ่มอะไรเงี้ยบางทีเราก็ต้องแบบเรียนรู้เพิ่มเติมเงี้ยครับในบทบาทที่เราได้รับมามันก็เลยกลายเป็นว่า แต่ละเรื่องที่เราทำเนี่ยมันยากเราก็เลยถึงบอกว่ามันยากแล้วเราก็พิสูจน์ตัวเองมาตลอดครับ
ตอนที่เล่นบทร้ายๆก็เรียก Remember อะไรก็รู้สึกก็พลิกบทไปนะ
<laughs> อันนี้จะ remember ทุกคนก็เห็นเยอะนะครับแล้วทุกคนก็ ไม่คิดผมดีใจนะครับว่าทุกคนมองว่า ไม่คิดว่าไนกี้ทำได้ แล้วทุกคนไม่เคยเห็นทุกคนเคยเห็นว่าเป็นพระเอกเรียบร้อยแสนดีเป็นพระเอกอบอุ่นใช่ไหมครับแต่ว่าเราเคยคุยกับพี่ตูนผู้จัดการว่าวันหนึ่งอ่ะเราอยากที่จะ
เล่นบทร้าย
เล่นบทอะไรที่มันแบบร้ายๆแบบมันๆอะไรเงี้ยอย่างเงี้ยชอบนะอะไรเงี้ยหามาให้หน่อย <laughs> ถ้าวันหนึ่งมีเนี่ยจะเล่นเลยอะไรเงี้ยเพราะเรารู้สึกว่า คนดูเข้าใจมากขึ้นแล้วว่าโหในซีรีส์หนึ่งซีรีส์ครับมันไม่จำเป็นต้องแค่พระเอกนางเอกถูกไหมครับทุกตัวละครมันมีความสำคัญหมดเราสามารถที่จะสร้างตัวละครให้มันสำคัญขึ้นมาได้แล้วเราก็มองว่า เรามีของอะ
ๆอืม
แต่เราไม่รู้จะไปปล่อยที่ไหนอะแต่ทางโมโนเห็นอะโมโนเห็นว่าเฮ้ย ตัวเนี้ยไนกี้ทำได้นะตัวเนี้ย แล้วเราก็มันเป็นความท้าทายที่มันจังหวะพอดีครับที่เราคิดว่า เราอยากเล่นบทอะไรที่มันแบบ สนุกสนุกอะเร้าใจอะให้คนดูแบบอึ้งไปเลยอย่างเงี้ยแบบว่าอ๋อ แบบนี้ก็ได้เหรออะไรเงี้ยครับก็เลยนั่นแหละครับก็เลยได้เป็นซีรีส์ Remember ที่เป็นบทบาทของชัชวินทุกคนแบบโหไปไหนทุกคนก็จะบอกว่าโอ้โห
ร้ายจัง <laughs> เลวจัง
ร้ายจังเลวจังจนหนักกว่านั้นก็มีครับเหี้ยมากเลย มึงเลวมากเลยทุกคนใกล้ตัวบอกโอ้โหมึงนี่ โคตรชั่วเลยอย่างเงี้ยโอเคผม happy นะผมไม่รู้สึกว่าไม่ได้รู้สึกคำนั้นเป็นคำด่าเลยรู้สึกว่า ยิ้มอะ happy แล้วรู้สึกว่า แสดงว่าทุกคนอินไปกับตัวละครที่เรา
แสดง
ได้แสดงไปครับ
มีบทอะไรที่ท้าทายที่อยากเล่นอีกคะ
อีกเยอะเลยนะผมว่าเยอะเลยนะ อีกเยอะเลยอะว่ามีอีกหลายบทบาทนะครับที่เราอยากเล่นอะมันมีผมว่าถ้าเรามองว่า เราได้รับเรื่องใหม่ มันก็คือตัวละครใหม่อะมันผมว่ามันไม่ใช่บทบาทเดิมนะเราไม่ใช่เอาตัวเองเข้าไปเล่นนะครับผมว่าถ้าเอาคนที่เราเป็นนักแสดงนะถ้าเอาตัวเองเข้าไปเล่นเนี่ยผมว่ามันก็ได้แค่ไม่กี่เรื่องหรอกแต่ถามว่าเอ้ยถ้าเราหาบทใหม่ๆหรือว่าตัวละครใหม่ๆหาเขาเรียกว่ามิติตัวละครน่ะหาเจอนะผมว่าเฮ้ยมันก็ อีกหลายเรื่องนะที่ผมรู้สึกว่า มันมีคนแบบนี้บนโลกด้วยเหรอเนี่ยอะไรเงี้ย มันแต่มันมีจริงๆนะเพราะว่าบางทีเราสังเกตคนนะครับเราเป็นนักแสดงเราก็ต้องชอบสังเกตนะว่าบางทีเราก็บางทีนั่งอยู่ในห้างเงี้ยเราเจอคนเยอะแยะมากมายแล้วบางทีเรามองนะ คนที่เราคิดว่าไม่มีมันมีนะครับอยู่บนโลกนี้มันเยอะมากมันเลยทำให้เรารู้สึกว่าโอ้โหถ้า ถ้าเอาตัวละครตัวเนี้ยไปเขียนเป็นซีรีส์น่าจะสนุกนะบางคนแบบเฮ้ยทำไมเขาเป็นแบบนี้อะไรเงี้ยน่าจะสนุกนะอะไรเงี้ยมันเลยผมรู้สึกว่าอีกหลายบทบาทเลย
อืมซีรีส์วายเคยเล่นยังคะ
ครับ เคยไปแตะมาบ้างแล้ว เคยไปเล่นมาบ้างแล้วครับก็มีอย่างเส้นลองจิจูดที่180องศาลากผ่านเรานะครับ
อืม
ก็อันนี้ก็เป็นซีรีส์วายอีกหนึ่งซีรีส์ที่เล่นแต่ก็เป็นซีรีส์ที่เขาเรียกว่า รุ่นใหญ่นิดนึงรุ่นใหญ่สะเทือนอารมณ์ก็อยากให้คนไปดูนะไปหาดูนะเพราะว่ามันก็เป็นผมเล่นกับ
อืม
พี่แหม่ม ครับผมพี่แหม่มน้องพี่วิลลี่ครับ
อ๋อ
ครับแล้วก็เล่นกับน้องปอน
อืม
ในเรื่องเล่นกันอยู่3คนแล้วก็คิดอยู่เลยว่า จะมีใครดูไหมเนาะอะไรเงี้ย แล้วก็เป็นบทบาทแบบใหม่ๆถ่ายแบบ long take เป็นบทที่ค่อนข้างยากนะครับแล้วก็ เอาบทละครจากละครเวทีมาทำเป็นซีรีส์มันมีมิติตรงนี้มันน่าดูมากเลยจากละครเวทีสู่ซีรีส์ที่ลงช่องตอนนั้นก็ถ่าย on air ช่องวัน
อืม
ก็กลายเป็นว่า ได้แฟนคลับต่างประเทศเยอะเลยแฟนคลับต่างประเทศชอบครับไม่ว่าจะเป็นอังกฤษบราซิลอเมริกาใต้อย่างเงี้ยทุกคนแบบ กลายเป็นแบบชอบเพราะว่ามันมีความแต่เป็นซีรีส์ที่ต้องบอกว่าไม่ได้เสิร์ฟเรื่องของเซ็กเลยนะครับแต่เป็นความใกล้ชิด เป็นความใกล้ชิดแบบว่า แบบ คู่รักต่างวัยอย่างเงี้ยหรือเป็นความสนิทสนมกันบางอย่างที่แบบว่าเรากับพ่อเขาเงี้ย เคยชอบกันเคยแบบ อะไรกันอย่างเงี้ยแล้ววันหนึ่งมาสู่รุ่นลูกรุ่นลูกเขากลับมาหาเราเงี้ยมันกลายเป็นว่าทั้งตั้งแต่ชื่อเรื่องแล้วมันก็คมเหมือนกันว่าเส้นลองจิจูดที่180องศาลากผ่านเราอย่างเงี้ย คือเส้นลองจิจูดเนี่ยลากผ่านทุกคนนะครับลากผ่านในชีวิตทุกคนมันคือเป็นเส้นแบ่งระหว่างกลางวันและกลางคืนแต่มันอยู่ที่ว่าเราจะก้าวขาไปอยู่ส่วนไหน
น่าดูนะเออ
น่าดูนะครับเพราะว่า ผมไม่เคยทุกคนไม่เคยเข้าใจเลยว่าเอ๊ะทำไม ชื่อเรื่องยาวจังเลย
แบบเออ
เส้นถามทุกคนถามชื่อเล่นเรื่องอะไรอ๋อเส้นลองจิจูดที่180องศาลากผ่านเราครับผม ทุกคนก็แบบโหทำไมชื่อเรื่องยาวมากแต่จริงมันมีความหมายครับเพราะว่า อย่างที่ผมเล่าให้ฟังว่าเส้นลองจิจูดที่180องศาลากผ่านเรามันคือเส้นที่แบ่งระหว่างกลางวันและกลางคืน แล้วคุณล่ะ จะอยู่ตรงไหนจะอยู่กลางวันหรือกลางคืน
อืม
ขนลุกเลยครับแล้วนั่นแหละครับไปติดตามดูนะครับแล้วก็อีกเรื่องนึงที่เล่นก็เป็นซีรีส์วายก็น่าจะเล่นกับน้องฟุกครับผม ภารกิจนายเทวดานะครับ Make a Wish ภารกิจนายเทวดา อันนี้ก็เป็นอีกเรื่องหนึ่งก็ตอนนั้นไปออน iQIYI จ้ะ
อ๋อก็คือซีรีส์วายเราก็ยินดีเล่น <laughs>
ก็ ยินดีครับยินดีครับเพราะว่า
ก็ได้ประสบการณ์อีกแบบ
ใช่ครับเพราะว่าไปอยู่ในผมจะอยู่ในทุกบทบาทเลยทั้งไม่ว่าจะเป็นซีรีส์วายทั้งLGBTQ เนาะหรือไม่ว่าจะเป็น พระเอกนักบู๊นะครับผมพระเอกดราม่า ตบจูบเร่าร้อนอะไรเงี้ยอยู่ในทุกบทบาทเลยครับก็ทุกคนก็
เออเล่นได้ทุกบทบาทมันก็แบบเออมีงานเข้ามาแบบหลากหลาย
เล่นในทุกบทบาท ใช่ฮะ ใช่ครับก็ผลงานหลากหลายนะครับครับ
อืมก็ฝากติดตามด้วยค่ะ
ได้เลยครับก็ยังไงก็ฝากติดตามด้วยนะครับตอนนี้ก็มีซีรีส์ทวงนะครับทางช่อง Monomax นะครับก็อยากให้ทุกคนได้ดูนะครับแล้วก็บอกได้เลยว่าถ้าดูตอนแรกแล้วผมรับประกันได้เลยว่าพี่จะเสียเงินค่า Fast Track แน่นอน <laughs> เพราะมันสนุกจริงๆนะครับฝากด้วยครับตอนนี้ก็สนุกสนานมากนะครับเข้มข้นครับฝากด้วยครับ จ้ะ